ครับ สวัสดีครับ รายการ LTG SHOW นะครับ วันนี้ลุงโอก็มาอยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปีนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นทริปแรกของทีมงาน LTG นะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาช่อนกันนะครับ ในบ่อด้านหลังเราเนี่ยฮะ สองร้อยไร่นะครับ กับปลากดคังใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันวันนี้นะครับ วันนี้ก็มากันด้วยกันทั้งหมดรวมๆกันก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่าชีวิตได้นะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศที่นี่นะครับ ตอนนี้ประมาณ แปดโมงเช้านะครับ แต่อากาศอุณหภูมินะฮะในเดือน เอ่อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย อากาศอยู่ที่ สิบแปด องศาหนาวมากๆครับ นี่โอ้ใส่ <laughs> ใส่ปลอกแขนนี่ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้กันแดดและกันหนาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันหนาวมากนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้อากาศเย็นๆนี่ปลาจะฉวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ปลาตะเพียนนะหา
อ๋อปลาตะเพียน
ไม่ใช่นะ ยา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อหลุดแล้ว ปลาปลาปลาแค่นั้น มันเก็บมันเก็บ
ความสุขของนักตกปลานะครับ ขอให้อยู่ใกล้ขอบน้ำนะครับ เวลาสายฟู่ก็มาดึงออกนะฮะ แก้ฟู่ไปด้วยนะครับ ถึงปลาไม่ได้ก็มีความสุขครับ แล้วก็มองคนอื่นเขาได้ปลากันไปนะ ตาละห้อย ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้ปลาครับ ยังไม่เคยเสียหน้ากับใครครับ
หนาวครับ มันมากับความหนาว
อุณหภูมิตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ผมว่าน่าประมาณเมื่อกี้เรามาสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหมตอนนี้น่าจะประมาณไม่เกินยี่สิบเอ็ดมั้ง
ใช่ครับ
มันมีแต่ความหนาวเย็น
ลงแล้วนะครับ ด้านนี้
ถ่ายรูปแล้วปล่อย
อ๋อ นี่นะครับ เป็น ปลาบู่นะครับ
สายจะหมดรอบ
ไปหาไปหา
แต่ไกลไกล ปอดแน่เลยใหญ่ กดได้นั่นแหละ
สายจะหมดแล้วเหรอ ได้อยู่มั้ง
อยู่ประมาณยี่สิบเมตรอ่ะ
เฮ้ยเวทแล้วได้อยู่
เขามาแป๊บเดียวเขากินเลยครับกูตีตั้งนานไม่แดก นี่ยังอยู่กลางน้ำอยู่เลย
ป่าชวนรอบเลย
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอไม่ไม่มีออกเลยเหรอ ออกหน่อยเถอะ
สายสายยังเหลือเยอะนะนะ
เออสายเหลือเยอะ เหลือสามสี่สิบเมตรมั้งน่ะเออให้มันออกหน่อย
ตอนนู้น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 
ไปไปไปหนูไป
เข้ามาหน้ายัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเนี่ยอยู่ร่องหน้าเนี่ย
พี่โอของพี่เป็นไงนะ
โอ้โหกูก็เชียร์เขาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เขามาปุ๊บเดียวกินเลยหนุนวิ่งไปนู่นแล้วไปดูดิตัวใหญ่เนี่ย
วันหลังพี่ต้องเอามอไซค์มาแล้วพี่ออสอุ้ย
ใช่
เอาเครื่องท้ายมาด้วยเหรอ
นี่ก็โดนแล้วอีกตัวนึงเนี่ย
ไกลๆไม่ยัง
อู้ตัวเริ่มเลย กระชังมันเล็กไปไหม
โอ้โห สองไม้เท่านั้น
มันกินอะไรมันกินอะไร
เกี่ยว
เกี่ยวหลัง
กอด
หลัง
เกี่ยวหลังครับไม่ได้กินครับเกี่ยวหลังครับ
โอ้โหปวดแขน ปวดแขนเลย
เกี่ยวหลังครับโอ้
กินเมื่อกี้น้องอ้วนๆนั้นเขา เขาตีแป๊บเดียวกัดเลยฮะเราตีจนมือหงิกยังไม่เลยฮะ ต้องรอดูครับ โอ้โหนั่นเดินอย่างเดินอย่างกระสวายเลย
สู้ต่อไปครับ
อย่างน้อยดีครับมีสัญญาณการกินเริ่มกินแล้วครับ เพราะว่า ฮะ นั่งหลับอยู่สิตีตั้งนาน ติดหางมันอ่ะ เกี่ยวมาเต็มๆเลยครับ
ก่อนก็ได้ มันเกี่ยวหลังปลา
ส้มมา
แล้วนะครับ
นี่ตก ไม่ได้เอาคลิปก็ได้วะ อ่านะฮะดูนะครับปลายี่สกกินเหยื่อปลอมครับเข้าปากด้วยนะครับ ไม่ได้ว่า เกี่ยวอะไรเลย ใครบอกว่ายี่ ยี่สกไม่กินเหยื่อปลอมนะครับเชื่อนะครับเนี่ย
เต็มปากเลยครับ
มาแล้วนะครับ
ตัวเล็กไป
โอ้ เป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้ อ๋อสวยงามเลย อือหือ
ไปแล้วไม่ใช่ละไปแล้วไปแล้ว โอ้โหลุงโอตีอยู่ตั้งนานแล้วไอ้นี่มาแย่งเลยอะ นี่ไงออกกลางเนี่ย
ครับ ออกไปตรงๆฮะ
เอาไหมเอาไหมดีนะ เอามาได้เนี่ยเนี่ยนั่นแหละ ไปไหนอะ
นี่
น่าจะเกี่ยวก็ใช่ตามัน
ผมเป็นข้อข้าง
ตามกับ ตามตอน
น่าจะเกี่ยวครับ ไม่รู้สวายหรือกดคัง เพราะนี่ก็สวายเยอะกันน้องบอลนี้
เป็นกระดี่มีเกียร์นะครับพอเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
กดครั้งก็โชคดี
action ก็จะเปลี่ยน โอ้ก็ดีมีเกลือ
ครับ
ถ้าสบายก็ต้อง
ถ้าสวายก็
ปล่อย
ไม่เป็นไรถือว่าได้เล่น นี่ไง โอ้ยกดค้างกดค้าง
เฮ้ยแดงแป๊ดเลยโอ้ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ย เฮ้ยไอ้เกี่ยวอะไรเกี่ยวหาง สิ่งช็อตออกแล้วนะ เดี๋ยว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  เอาแล้วอุ้ย
หย่อนสายครับ
โอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่อีกอะ เหี้ย ใหญ่ใช่ไหม อุ้ยมีสิบอะ โอ้โห
ภาคสอง
วันนี้ลุงโอก็โชคดีมากเลยมาเจอเจ้าถิ่นที่นี่นะครับนะฮะก็เลยได้ขโมยเหยื่อเข้ามาใช้นะตัวนี้เอ่อไดทีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับวันนี้ครับ เจอพี่ศักดิ์ของเรานะครับโกมันเดล่านะครับโอ้โหเป็นไงครับเหยื่อตัวนี้เขาจะต้องบอกเทคนิคให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับจะเป็นอ่าโมเดลรับชื่อไดทีครับกระดี่มีเกียร์ภาคสองนะครับ
อืม
คือเกียร์เนี่ย concept เขาจะเป็นเหมือนรถครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับจะเป็นสั่นน้อยสั่นมากแล้วก็สั่นมากมากนะครับอ่านะครับแล้วก็ตรงรูเบ็ดเนี่ยสามารถเล่น
อืม อ๋อ
option ได้เยอะ นะครับส่วนรูท้ายเนี่ยก็จะใส่ option พวกใบ spin นะครับเพิ่มได้หรือย้ายตัวเบ็ดได้
อืม
นะครับทำให้สามารถเล่น action เนี่ยก็ได้ประมาณสามสี่สิบสองก็ประมาณสิบสอง action นะครับตัวนี้
โอ้โหแค่กระดี่ตัวเดียวนะครับสิบสอง action นะแล้วเพื่อนเพื่อนก็ลองไปดูใช้ตามความถนัดแล้วก็ความที่แบบชอบดีกว่านะฮะนะมาสั่งนะ
อ่าใช่ครับก็จะมีสองไซส์ครับจะเป็นตาฟ้าสิบสามกรัมแล้วก็จะเป็นตาเหลืองสิบเอ็ดกรัม นะครับมีแบบเบ็ดสามทางแล้วก็เบ็ดเดี่ยวนะครับแบบนี้ แบบแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับสำหรับที่ตรงใต้น้ำเนี่ยมีสวะ เขาก็จะหลบสวะได้ดีแล้วก็ถ้าเวลาติดปลาเนี่ยท้องเบ็ดด้วยองศาเบ็ดเขาจะกว้างนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่
จะหลุดหลุดยาก
อื
นะครับแล้วก็เวลาติดปลาเนี่ยปลาเขาจะค่อนข้างที่จะหุบปากไม่อ้าปากบนสามทางเพราะสามทางเนี่ยเขาจะ
ม อ่า มันไปค้ำ
มันจะค้ำในปากเขาเขาจะอ้าแล้วโอกาสหลุดมันจะสูง
อืม อืม
นะครับอันนี้คือ
อืม
ตัวข้อดีของเบ็ดเดี่ยว
อ่า
นะค
ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็เดี๋ยวเอาเบอร์พี่ศักดิ์ทิ้งไว้ข้างล่างนะหรือไม่ก็สั่งที่ร้านหมูได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับ ใช่ครับหรือไม่ก็เพจลุงโอก็ได้หรือว่าเพจของ Onedora ก็ได้ครับ
อ่าครับผมโอ้โชคดีมากครับมาเจอเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นกดไปสามแล้วลุงโอยังใบ้อยู่เลย
อ่า
ได้ยี่สกยี่สกแต่ว่ายี่สกกัดเข้าปากปลาเลยนะใครบอกยี่สกไม่กัดเหยื่อปลอมไม่ใช่นะ
ครับ
อ่ายี่สกกินกัดเหยื่อปลอมเลยนะแต่ปลาส้งปลาส้งไม่รู้ว่าเกี่ยวหางมา
ครับ
โอเคขอบคุณ
ครับตาม
เดี๋ยวเราไปดู
ครับ
ชมครับ
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ อันนี้เหยื่อได้ทีนะครับนศักดิ์ให้มาเป็นก็เรียกสีพิเศษนะไม่มีวางจำหน่ายนะครับ
คือคน
หักคอมาหักคอเฉยครับเดี๋ยวลองไปดู action ของมันดีกว่าครับ ถ้าไม่ได้ก็ด่าด่าคนนี้นะ
<laughs>
เสียดายวันนี้อากาศมันเปลี่ยนนะ
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนนี่ก็น่าจะกัดดีดูแล้ว เดี๋ยวเย็นๆเราต้องลุ้นกันหน่อยไหม
ครับ
เย็นๆอากาศจะอุ่นขึ้น
อันนี้ยังไงครับ
ตัวนี้ฮะ
ครับ
เป็นปลายางนะครับ
มุกเอ็กครับตัวนี้
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับไม่ได้ไม่ได้แกล้งชมครับว่าดูว่าเนื้อยางนะครับตอนนี้เหยื่อยางทำมาแม้กระทั่งประเทศจีนหรือว่าเมืองไทยก็มีทำเยอะนะแต่ผมก็ชื่นชอบเหยื่อของค่ายนี้นะครับเพราะว่าเนื้อเนื้อยางเขานิ่มนะนิ่มแล้วก็ แล้วก็แบบดูยืดหยุ่นดีนะแล้วก็ผิวนะฮะ
อืม
บางทีทุกอย่างเหมือนกันหมดฮะบางทีเรามองภายนอกแต่การใช้งานอ่ะจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันทันทีนะครับ
อืม เมื่อได้ใช้จะรู้เลยใช่ไหมครับ
จะรู้นะครับ ต้องดูก่อนว่าปลาอะไร อ๋อทอเราแล้วครับ น่าจะเป็นปลาช่อนให้อย่างนี้ อุ้ยอุ้ยสู้ด้วยครับ
อะไรเนี่ย
อะไรฮะ
ช่อน
ช่อนแล้วใช่ไหม
อืมมันตีตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวจะตัด ใหญ่ไหม
มีมีไซส์อยู่ครับ
ถ้าเป็นช่อนนะใหญ่โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยาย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 
ใหญ่ใหญ่ โอ้ยผมปากนิดเดียวเองมีสวิงไหมเนี่ย เข้าตะลิ่งแล้ว ตีแปะตะลิ่งนะ
อืม กินใกล้ๆเลยใช่ไหมครับ
ครับตีแปะแปะตะลิ่ง สวิงเยอะเนี่ยหลุดหลุดแน่ มีไซส์เนี่ยนะ
อืมไซส์สวยเลย
อ๋อมีไซส์เลยนะ
ไปสวยครับพี่ออสทำได้แล้วครับ
อืม
โอ้ลูกกระดีด้วยลูกกระดีครับนี่ครับฝีมือพี่ออสครับบอกจะย้ายหมายหลอกเรานี่หว่า
เดี๋ยวขัด
ได้จนได้ตัวนี้นะครับ ถึงเป็นปลาช่อนเล็กของเรา เท่ากับตัวของเจ้าของเลยครับ แต่ก็ได้เกรเตอร์ของเรานะครับ ชุด อ่าคดีมีเกลียวครับ ต้นตัวนี้โฉบใต้คางครับ นะฮะ จับตัวมานี่เย็นเลยแต่ว่าน้ำข้างล่างค่อนข้างเย็นนะครับเนี่ย ถึงเป็นปลาช่อนป๊อกตัวนี้นะฮะคดีมีเกียร์ ของค่าย Onedora นะครับแล้วเราก็ใช้ รอกเกเตอร์กับคันดิมิเตอร์นะฮะ
ช็อตแล้วผม
ปลาอะไรเอ่ย ระวังเชือกพี่ ระวังเชือก
กินไหนมองไม่เห็นได้ด้วย
อือหื
อุ้ยหลุดพอดี
อ
วันนี้ก็เป็นทริปแรกของลุงโอแล้วก็ทีมงาน LTG นะครับ เออวันนี้ลุงโอก็ต้องบอกเลยว่าปลาค่อนข้างกินยากมากนะฮะแล้วก็ลุงโอก็ได้ตัวเดียวนะฮะก็เป็นถือขวดนมมาด้วยนะฮะแต่เพื่อนๆก็จะได้เห็นในคลิปว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนนะฮะนักตกปลาหลายๆท่านด้วยที่ ได้ปลากดคังไซส์ใหญ่ตั้งแต่ห้าโลเมื่อกี้ตัวล่าสุดที่ได้ขึ้นมาเนี่ยครับของ Onedora เกี่ยวหางมานะครับน้ำหนักตัวนั้นอ่ะสิบกว่าโลนะชั่งแล้วจากโบก้ากิฟนะครับ วันนี้ที่ได้ใหญ่ๆจริงๆเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าครับไม่ได้เข้าปากเลยนะครับเกี่ยวหาง แล้วที่ลุงโอ รู้สึกว่าอิจฉามากที่สุดคนที่ได้เนี่ยเราตีอยู่ตั้งนานนะครับไม่ได้ มาตีข้างๆปุ๊บได้เลยสองครั้งเลยนะฮะคนคนแรกเนี่ยเอ่อเป็นปลากดคังไซส์ประมาณ หกเจ็ด โลนะครับแล้วก็ Onedora หรือว่านักสักของเราเนี่ยได้ไป ไซส์สิบกว่าโลนะครับ แต่ถามว่าวันนี้ได้น้อย ก็จริงนะครับแต่ถามว่าความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับที่เรา ไม่ได้เจอกันมา ปีที่แล้วมาเจอกันปีนี้ ความสนุกสนานความเป็นเพื่อนหรือว่า ความผูกพันของนักตกปลาด้วยกันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เอ่อที่เรากว่าจะได้มาตกปลากันวันนี้ เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะค่อนข้างหนักหนักนะครับเรื่องโควิดที่ต้องหาที่ตกปลาโดยที่ เอ่อไม่ เขาเรียกว่าต้องห่างกันระยะแล้วก็ไปจังหวัดที่เขาให้ตกได้อย่างที่อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยที่เราตกกันที่เนี่ยก็คือที่บ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราสามารถมาตกปลาได้ก็สนุกสนานกันดีนะฮะถึงปลาไม่ได้เยอะแต่สิ่งที่สนุกก็คือ มากที่สุดก็คือความเป็นมิตรภาพของความเป็นเพื่อนนะครับ วันนี้รายการ LTG SHOW ก็มาถึงท้ายรายการก็ขออยากฝากเพื่อนๆไว้นะครับขอให้ทุกคน เข้มแข็งแข็งใจแข็งแรงนะครับ สู้ๆกับ โควิดให้ผ่านไปได้ทุกคนนะครับ โอเคครับวันนี้ลุงโอขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ยังไงลุงโอพูดไม่ค่อยเก่งนะครับฝาก subscribe กระดิ่งไปด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ